สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน เจ้าบุญมา ได้ตุ๊กตาสีเหลืองตัวใหม่ ขอบพระคุณแม่ปูค่ะนะคะ ดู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  กลัวกลัวกลัวตุ๊กตาแม่แม่ เอาเล่นเลยลูกเล่นเลย ทักทายตุ๊กตาหน่อยสิเร็ว ขอบคุณแม่ปุ๊ค่ะนะคะ ตุ๊กตา แม่จะเล่นเทนแล้ว ตกใจตุ๊กตาแล้วลูก อุ้ยอุ้ยตกใจตุ๊กตา <laughs> อ่าแม่ทองคูณอย่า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  ปะปะโอ้ยแม่ทองคูณ <laughs> แม่ทองคูณจับโยนเลย โอ้ยแม่แม่ ซื้อ นะคะแม่ปุ๊ซื้อให้น้องบุญมาเล่น แม่ทองคูณจับโยนเลยเบิงเบิงยกขาอีกต่างหาก อุ้ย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 กลัวกลัว ยังกลัวอยู่ยังกลัวอยู่ค่ะแม่แม่ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาก็เล่น อ่ะลูกอ่ะอ่ะ อุ้ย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 กลัวกลัวกลัว <laughs> เออแม่ทองคูณปะปะปะลูกปะปะปะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางนี้กลัวกลัว โอ้ย เดี๋ยวเขาก็เล่นค่ะแม่แม่เดี๋ยวก็เล่นเนาะ เดี๋ยวเขาก็เล่น มานี่มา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  มานี่มาเล่นเลยลูกเลย มามา อุ้ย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 ย่านย่าน อุ้ยอุ้ยเจ้าบุญมากลัว กลัวทำไม กลัวทำไมลูกไม่ต้องกลัวอุ้ยเอฟเอฟ เอฟเข้าใต้ท้องแม่ โบกล้าเล่นตุ๊กตา <laughs> โอ้ยแม่แม่จ๋า คือมาคือมาย่านตุ๊กตาละลูก อ่ะลูกอ่ะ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 เล่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสัมผัสก่อนหนูสัมผัสก่อนหนูไม่ต้องกลัวนะครับอู้ <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีตุ๊กตาแม่ทองคูณ แน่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  แม่ทองคูณอย่านะอย่านะตุ๊กตาลูกนะ อุ้ยไม่กล้าออกจากใต้ท้องแม่เลยคุณแม่ เอฟ ซี นะคะแม่แม่ดู แม่ทองคูณอย่านะลูกอย่านะตุ๊กตา เจ้าบุญมาเด้อ ดูแม่แม่ เด็กน้อย เด็กน้อยคนนี้กลัวตุ๊กตา มีแต่คนเขาชอบตุ๊กตานะลูก แม่ทองคูณอย่าเหยียบนะ เออเออไปสัมผัสลูกไปสัมผัสสิ ไปสัมผัสสิแล้วคนเก่งเลย ไปสัมผัสก่อน สัมผัสก่อนสัมผัสก่อน สัมผัสก่อนเร็ว สัมผัสก่อนเป็นยังไง อุ้ยอุ้ยสีเหลืองสดใส <laughs> ว้าย มีเด็กน้อยกลัวตุ๊กตาหนึ่งอัตรา แม่ เอฟ ซี ดู เฮ้ยสัมผัสแล้วสัมผัสแล้วอ่ะจับดูหน่อยลูกจับดูหน่อย อ่ะจับดูหน่อยแล้วคนเก่งเร็ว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  เจ้าบุญมาเอ้ยกลัวตุ๊กตา ขอบคุณแม่ปุ๊ครับ ผู้ชายก็เลยกลัวตุ๊กตาเหรอลูก อะไรอ่ะ กลัวตุ๊กตาทำไม ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว หนูหนูหนูไปเล่นตุ๊กตาไป เร็ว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  เดี๋ยวแม่เก็บให้ อ่ะลูกอ่ะ <laughs> กลัวตุ๊กตาแล้ว <laughs> ฮะ กลัวตุ๊กตาไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว นะคะขอบพระคุณแม่ปุ๊นะคะแม่ปุ๊จ๋า นะคะที่เมตตาตุ๊กตาให้เจ้าบุญมา พ่อครับช่วยผมหน่อยแม่เอาตุ๊กตามาให้ผมเล่นผมกลัว
โอ้ ให้พ่อเล่นด้วยหมด เล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ก็ชินเดี๋ยวก็ชิน นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จ๋า เจอกันใหม่ คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ